สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ฟังโค้งพี่น้องเนาะครับเนาะ ทางบ้านโคกมาดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเฮาเนาะพี่น้องหรือซุ่มส้นปากเลยเนาะครับผมมงบะเอาแออยู่ เปลี่ยนแผนงานพี่น้องเมื่อวานนี่ ง่าย ปกติบ่าวแอที่ไปใส่น้ำดอนพุ่นเนาะครับเลาะพุ่นเนาะ เมื่อวานนี่เลยเปลี่ยนสายงานพี่น้องใส่นี่ ไปพี่ตาม อันริ้วน้ำแม่น้ำโขงเข้าเนี่ยครับพุ่นไหลไปทางอำเภอเชียงคานพี่ละครับไปพี่ละ อ่า แล้วก็พุ่นบ่าวแอไปเจาะไม้พี่น้องอยู่ดอนนั่นอีกแปดเก้าหลัง ตุ่มโฮมเฮาเนาะครับเนาะแต่ว่าใส่น้ำไหลจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันแห้งแต่ว่ากลับมาเช้านี่ขึ้นพี่น้องโอ้จักสิเป็นแนวใดถ้าแห้งนี่มีสิทธิ์ได้รุ่นอยู่ครับอ่า แต่ว่านี่ขึ้น น้ำมาอีกพี่น้องเพราะว่าแห้งมาสามสี่มื้อพี่น้องแห้งติดต่อกันบ่าวแอก็ว่าสิย้ายจัน ลงแล้วครับมื้อนี้เออ เพราะว่าเห็นกระตัวเห็นหยังหลายแต่ว่าย้ายบ่ได้แล้วบัดนี้พี่น้องน้ำมันขึ้นแล้วพูนทั้งพุ่นละบ่าวแอว่าสิ ลงไปเบิ่งค้อนใหม่เนาะเราเอาไปแอบแฝงไว้พี่น้อง ไปไปลุ้นกันครับมื้อนี้มีปลาบูปลา ยังเข้าตุ่มจันเท่าแน่หรือมีแต่กุ้งหรือสิบ่มีหยังเอาโลดอืมเพราะว่ามื้อนี้สภาพน้ำบ่โอเคครับผมแต่ว่าไม้โอเคอยู่โอ้ปลาตองไก่ขึ้นพี่น้อง ปลาตองไก่แต่บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ครับผม จังไดเนาะก็บ่ลึกปานใดครับพี่น้อง เพราะว่า สายเหลือหลายอยู่ อึ๊บมึงดูสวดสวดให้บ่ <laughs> มีผลงานหยังบ่ ว่าเสียที่น้ำขึ้นมาพี่น้อง น้ำแห้งนี่ใส่ลึกๆนี่ได้อยู่ โอ้เสียงเงียบพี่น้อง เอ้า มีปลาพี่น้องเอ้าเสียงเงียบจะได้ปลาฮะมันแล้วพี่น้องหลังนี้ หลังนี้มันแล้วได้ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง อุ้ย ได้ปลาตัวหนึ่งนี่ เอาไว้ไป ลงทุนเสียบเบ็ดตัวพี่น้อง หาปลาใหญ่เพิ่น จัดให้ ปลาน้อยนี่ก็ปล่อยพี่น้อง น้อยหลายก็ปล่อยมันหน่อย เอาถ้าถือซ้ำนี่ก็โอเคอยู่พี่น้องก็พอได้รุ่นอยู่แต่ว่าบ่สวดสวดให้นะพี่น้อง สวดสวดนี่คือแตกอาอาได้พี่น้อง ตั้งเสียงเอารวด หกลูกนึง ช่วงนี้ก็มีกุ้งนี่แหละครับพ่อได้จุนเจือครอบครัว <laughs> มือละครึ่งโลมือละโลไปมือมันพี่น้อง แต่ว่าตุ่มหมนี่พุ่นแล้ว เป็นกระสอบพุ่นนะพี่น้องแบกลงมา อ่า เมื่อใดอัน ยามมัน เบ็ดอันตุ่มเพียกใส่น้ำกะหยวบหยวบอยู่พี่น้องเนาะ มันปลาอีกก็หยวบอีกครับ หยวบนี่คือรายได้เพิ่มอีกพี่น้องเงิน ตีลังกามาเลย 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 โอ้ อะไรเราก็ตีลังกาแล้ว โอ้ไข่แต่บนไหลพี่น้อง เมื่อวานนี่ทุนเดียว เมื่อวานนี่นิ่งเลยเด้พี่น้องหินก็โฟกันไปแล้ว มื้อนี้โอ้ย มา เสย น้ำไหลเลย ฮะถือให้บ่ เดี๋ยวเลยพี่น้อง น้ำไหลเนี่ยเขาเจ้าบ่ค่อยปันใดตัว สี่ห้าตัวก็เอา ส่งออกยากแต่ละตัวนี้ น้ำนี่สีขุ่นบ่เฮ้อ เนาะ มันอัน โอ้ไข่แต่ว่าบ่ไล่นี่อย่างว่าวาดนี่คุณหุ่นนะ มาใส่นะ ใส่ปลาหินนี่เบิ่งก่อนหน้าว่า ลั่นตัวบ่ เออ มันมีป่ามา ตัวว่าเนี่ย เบิดสิทธิ์แล้วน้ำไหลแล้ววะ
น้ำขึ้นมาแปลงไว้ดีนี่นั่นคือ
ใช่ก็
น้ำลูกคือนี่เลยนะ ไปหลวงมาดูเลยนะ
เออ
คนยิ่งก็ไปห้าโม่บอกว่านะไปพอกันอยู่ที่นี่ว่า จำเนียน โอ้แต่บอกกิโล
แต่คนเป็นไข้เนาะ
เออ
เขาก็
ไอไอที่ว่า
เออเฮานี่ก็จะเจ็บคอนี่นะ
บอกให้ซื้อยาขายเส้นขายกำเนื้อมันหวานนี่ เยี่ยมให้เกดบ้าดอกเพลงเบิดเกดอะ
เออ
ข้าน่ะมันขอพี่เกดห้องมาซะโอ้ยคอยดูสิเด็ก
โอ้พี่น้อง เรียบร้อย ภารกิจ ยามตุ้มห่ม มันนี่ก็สิไป ยามม่วงยามเบ็ดต่อพี่น้อง อืม มัดไว้ก่อนพี่น้อง พี่น้อง ป่าหยังเนี่ยน้ำมันทุนเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันไหลมันเลย ดึงได้ อ่ะ ย้อนแล้วโอ้ยอย่าย้อนแม่เว้ยพี่น้องเอาขึ้นลอยๆสิพี่น้อง ขึ้นลอยๆสิ ป่าหยังพี่น้อง ขึ้นลอยๆยังสิ เอ้ย เรียบร้อยพี่น้องโอ้ยปลาปากสมพ่อคนบึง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 พี่น้องโอ้ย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  โอ้ยเต้นเต้น นี่ มันมัน มันมัน ปากค่ำบ่พี่น้องสีเหลืองอ่อยๆเลย โอ้ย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  อ่ะหนึ่งตัวพี่น้อง มานแล้ว โอ้ย เสียบเบ็ดมันอีกก่อนนะพี่น้อง อืม อืม อีกแล้วพี่น้องพุ่น สายแลนขึ้นคือเก่าพี่น้องโอ้ ปลายังพี่น้อง ปลายังพี่น้อง หลุดมือเลยพี่น้องดึงจนหลุดมือโอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยจังแก่ โอ้ยเสียฟอร์มเลยเบาเอ๋พี่น้อง โอ้ปลาดึงจนนั้น โอ้ อยากพากพี่น้องคลายหน้าคลายตา โอ้ยโอ้ยปลาตัวนี้ก็บ้านเดี่ยวออกจากแนวตักกันพี่น้อง โอ้ย ลืมลืม นะมันนี่พร้อมแล้วพี่น้อง โอ้เสียฟอร์มพี่น้องโอ้ยอยากหัวจะควางพี่น้อง ย่องไล่ละดึง หลุดมือเลย มาอีหลามา โอ้พี่น้อง แห้งพี่น้องแห้ง แห้งแห้ง น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไม่ยอมพี่น้องยังแรงอยู่ เบาลูกเบา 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 เอ้ยพี่น้องมาตัวสองพี่น้องเบ้งเบ้งเลย อัปเกรดขึ้นมาอีกโอ้ ทำงานแล้วพี่น้องทำงาน ทำงานทำงาน สองแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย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  สองแต้มแล้ว โอ้ มัน มันครับมัน รุ่นต่อพี่น้อง ยังหยิกหยิกพี่น้อง โอ้ย ปรากฏข้างหน่อยพี่น้องเอ้ย เอา ปาดมึงเพิ่นกินบาดนี้พี่น้อง เอา รอดบ่เจ้า รอดเจ้าก็สิได้ ไปอยู่ พุ่นละสะพุ่นละ ปลาบ่อนอยู่แล้วพี่น้อง อืม ได้รอดเด้ออีหล่าเอ้ย ลันตัวเลือดลันเลนพี่น้อง พี่น้อง หามันมันให้เนาะ ช่วงนี้ก็แซ่ จันพี่น้องบ้านผมเอิ้นแซ่จันเนาะให้มันนั่น นั่น ให้มันร้อนว่าซั่นต่อไป คือว่า ซักบ่ได้เด้พี่น้องนี่ก็ได้มัดใส่ น้ำงาไม้ไว้ ซื่อๆได้นี่ก็ได้ ยกเบิ่งพี่ก็ได้วะเนาะพี่น้องนะ โอ้ยบ่มีหยังพี่น้อง โอ้ยถือว่าหมานอยู่พี่น้องกุ้งก็พอได้อยู่ครับมื้อนี้ บ่ได้แต่ปลาจันละพี่น้อง ลั่นอยู่แต่ว่า บ่ถือปลา โอ้พี่น้องมื้อนี้เบาแย่มานปลาปากพี่น้อง โอ้ย พี่ เป่งๆเลยพี่น้องดึงปลาปากโอ้เสียฟอร์มเลยครับเสือกหลุดมือพี่น้องเอ้ยโอ้ มันดึงแห้งเนาะโดนโดนพ่อเทียพี่น้องตื่นเต้น เอาจังใดก็ฝากติดตามพี่น้อง บ่าวแอร์ลูกน้ำโขงขอบคุณหลายๆพี่น้องสุผู้สุคนครับผมที่ติดตามนะครับเนาะ โอ้ สุขสำบายดีพี่น้องลำด้วยกันสุผู้สุคนเด้อสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปทางใดก็แคล้วคลาดปลอดภัย คลิปหน้าพบกันไหมครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ